ท่านพี่น้องผู้ที่ศรัทธาที่รักทุกท่านครับ ขอเน้นย้ำตักเตือนตัวผมและพี่น้องทุกท่าน ขอให้เราจงเป็นบุคคลที่มีความยำเกรงอย่างแท้จริง ความยำเกรงเป็นเป้าหมายอันสูงสุดที่เราทุกคนนั้น จะได้นำพาให้ชีวิตของเราได้ประสบความสำเร็จที่ถาวรนั่นคือชีวิตในอาคิเราะห์และเป็นหนทางที่เราจะเดินบนโลกดุนยานี้อย่างปลอดภัย พี่น้องครับจากการบันทึกของท่านอิหม่ามอบูดาวูดและเป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์ของเชคอัลอัลบานี เป็นคำเตือนจากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า มันยะอิชมินกุมฟะซยะรออิคติลาฟันกะซีรอ ท่านรอซูลได้เตือนว่าใครที่มีชีวิตจากพวกท่านนั่นหมายถึงหลังจากที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้จากไปแล้ว เขาจะพบว่ามันจะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นอย่างมากมาย และอีกหะดีษหนึ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดและเตือนเอาไว้อยู่ในบันทึกของท่านอิหม่ามบุคอรี ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอิฟตะรกติลญะฮูดุอะลาอิฮดาวะซับอีนะฟิรกะฮ์ฟะวาฮิดะฟิลญันนะติวะซับอูนะฟินนาร์ ท่านรอซูลได้เตือนเอาไว้ว่า ยิวหรือยะฮูดนั้นก็จะแตกออกเป็นทั้งหมดด้วยกัน71กลุ่ม มีอยู่กลุ่มเดียวเท่านั้นที่จะรอดปลอดภัยใน การเข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ และ70ที่เหลือจะลงนรก อิฟตะรกตินนะซารา อะลาซินตัยนิวะซับอีนะฟิรกะฮ์ฟะอิฮดาวะซับอูนะฟินนาร์วะวาฮิดะฟิลญันนะห์ และนะซารอก็จะแตกออกเป็น72กลุ่ม71กลุ่มจะถูกลงไปในนรกและกลุ่มเดียวเท่านั้นที่จะรอดพ้นปลอดภัยในสวรรค์ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดสำนวนนี้เป็นการเน้นย้ำเตือนพวกเราทุกคนว่าวัลลซีนัฟซิมุฮัมมัดินบิยะดิ ขอสาบานต่อชีวิตของมุฮัมมัดซึ่งอยู่ในพระหัตถ์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ละตัฟตริกันนะอุมมะตี อะลาซะลาซินวะซับอีนะฟิรกะฮ์ วาฮิดะฟิลญันนะฮ์วะซินตานิวะซับอูนะฟินนาร์ แน่นอนอุมมะของฉันก็จะแตกออกเป็น71จำพวก73กลุ่ม73จำพวก และพวกเดียวเท่านั้นกลุ่มเดียวเท่านั้นที่จะเข้าสวรรค์72กลุ่มที่เหลือจะอยู่ในนรก กีลายารอซูลุลลอฮ์มันฮุมมีคนถามท่านรอซูลว่าใครกันครับยารอซูลุลลอฮ์ที่พวกเขาจะรอดพ้นปลอดภัยท่านรอซูลก็กล่าวว่าอัลญะมาอะห์คนที่อยู่ในอะห์ลุสซุนนะห์วัลญะมาอะห์ และในหะดีษข้างต้นท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เน้นกับเราว่าอะลัยกุมบิซุนนะตีวะซุนนะติลคุลฟาอัรรอชิดีนอัลมะฮดียีนอัดดูอะลัยฮาบินนาวาจิซ จำเป็นเหนือพวกท่านจะต้องยึดสุนนะห์ของฉัน และยึดแนวทางของบรรดาคุลฟาอัรรอชิดีนอัลมะฮดียีนและไม่ได้ยึดธรรมดาอัดดูอะลัยฮาบินนาวาจิซ ท่านจะต้องยึดมันเปรียบดังท่านกัดสิ่งหนึ่งสิ่งใดไว้ที่ฟันกรามของพวกท่าน พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ที่นำเสนอกับพี่น้องในคุตบะห์วันนี้ เราจะพบว่าณปัจจุบันในทุกวงการครับพี่น้องมีความแตกแยกมีความแตกต่างนะครับจนกระทั่งบ้านเราจะพบว่าณวันนี้มีหลายสีที่เกิดขึ้นในสังคมของเรา แต่สิ่งหนึ่งที่เราทุกคนในฐานะที่เป็นผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราก็เป็นผู้คนที่มีความเรียกว่าพิเศษกว่าคนที่ไม่รู้จักแนวทางที่ถูกต้องไม่มีโลกอาคิเราะห์เรามีแนวทางชัดเจนว่าแม้ว่าสังคมปัจจุบันนั้นจะมีความแตกต่างมีความแตกแยกกันอย่างมากมายสักเพียงใดก็ตาม เพียงเรามีจุดยืนที่ชัดเจนเราพยายามยึดมั่นอยู่เป็นแนวทางที่เป็นแนวทางท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและยึดแนวทางของบรรดาซอฮาบะห์ยึดแนวทางของบรรดาคนที่อยู่ในแนวทางที่ถูกต้องการอธิบายไม่ว่าจะเป็นอัลกุรอานหรือหะดีษบนแนวทางของคนในยุคซะละฟุสซอลิห์อันนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญที่อยากจะเน้นย้ำกับพี่น้องในคุตบะห์วันนี้ แต่พี่น้องครับวันนี้จึงอยากจะฝากกับพี่น้องว่าในทุกๆวันพี่น้องครับเราควรจะได้ รักษาสามข้อนี้ให้กับชีวิตของเราทุกๆวันอินชาอัลลอฮ์ วันนี้นำเสนอพี่น้องในสุเราะห์ฆอฟิรอายะห์ที่55 อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมฟัศบิรอินนะวะอดัลลอฮิฮัก วัสตัฆฟิรลิซัมบิกวะซับบิฮบิฮัมดิร็อบบิกะบิลอาชีวัลอิบการ พี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เริ่มต้น เน้นย้ำกับพวกเราว่าฟัศบิร อินนะวะอดัลลอฮิฮัก จงอดทน แท้จริงสัญญาของอัลลอฮ์นั้นย่อมเป็นจริงอย่างแน่นอน วัสตัฆฟิรลิซัมบิกและจงขออภัยโทษกับความผิดของท่าน วะซับบิฮบิฮัมดิร็อบบิกและจงแซ่ซ้องสดุดีด้วยการสรรเสริญต่อพระเจ้าของท่านบิลอาชีวัลอิบการในช่วงเวลาเย็นและเวลาเช้า พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ อายะนี้เน้นกับเราใน3ประการว่า1อดทน2พยายามหมั่นอิสติฆฟาร์กับความผิดของเรา และ3หมั่นเป็นคนที่ตัสบีฮ์กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งในตอนเย็นและก็ตอนเช้า พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับในประเด็นแรกฟัสบิรจงอดทน ทำไมเราต้องอดทนพี่น้องครับอินนะวะอดัลลอฮิฮัก เพราะสัญญาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาย่อมเป็นจริงอย่างแน่นอน สัญญากับเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวของวันอาคิเราะห์จะต้องเกิดขึ้นสัญญาเรื่องสวรรค์สัญญาเรื่องไฟนรกสัญญาเรื่องการอาซาบกุโบร์สัญญาเรื่องความยากลำบากต่างๆมันเป็นจริงอย่างแน่นอน พี่น้องครับวันนี้จึงอยากจะเน้นย้ำกับพี่น้องว่าความอดทนที่เราจะต้องเผชิญให้ได้ใน3รูปแบบด้วยกัน 1. อาลาตออะติลลาห์อดทนต่อการตออัตต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เช่นที่นบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามท่านอดทนแม้ว่าคำสั่งนั้นมันจะยากเกินความสามารถท่านอดทนและท่านสามารถผ่านไปได้นั่นคือมีคำสั่งให้เอาลูกกับภรรยาไปไว้ที่นครมักกะฮ์มีคำสั่งให้เชือดลูกชายทั้งที่อยู่ในวัยที่น่ารักท่านนบีอิบรอฮีมก็สามารถอดทนในการตออัตต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และจะมีใครอีกเล่าที่จะอดทนไปมากกว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถ้ารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตออัตต่ออัลลอฮ์ทั้งที่ท่านเป็นบุคคลที่อัลลอฮ์ตะอาลารักมากที่สุดท่านก็ยืนละหมาดเป็นตัวอย่างให้กับเราว่าท่านยืนจนกระทั่งเท้าของท่านนั้นบวม ประการที่สองพี่น้องครับอดทนต่ออาลามะซียะติลลาห์อดทนในการที่เราจะไม่ฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เช่นท่านนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามพี่น้องครับวันหนึ่งสตรีสวยงามเป็นสถานะถึงราชินี หวังที่จะได้ครอบครองตัวท่านนบียูซุฟเพราะนบียูซุฟท่านเป็นคนที่มีรูปร่างที่หล่ออย่างมาก แต่ท่านนบียูซุฟก็ผ่านวันนั้นได้อย่างปลอดภัยท่านอดทนไม่กระทำในสิ่งที่เป็นการทำมะซียะห์กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและประการสุดท้ายอดทนอะลา มุซีบะฮ์วัลบะลาอดทนต่อบททดสอบอดทนต่อภัยพิบัติต่างๆเช่นการอดทนของนบีอายุบอะลัยฮิสสลามท่านอดทนเป็นอย่างมากด้วยกับการถูกทดสอบให้ท่านเจ็บป่วยในบางรายงานบอกว่าทุกส่วนของร่างกายของท่านนั้นเต็มไปด้วยโรคเหลืออยู่สองสิ่งที่ยังคงทำงานอย่างสมบูรณ์นั่นคือหัวใจและลิ้นของท่านสามประการพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับเป็นสิ่งที่เรานั้นจะต้องพยายามให้เกิดขึ้นกับชีวิตของเราให้ได้ยามใดถูกเรียกร้องสู่การตออัตอดทนทำให้ประสบความสำเร็จวันใดที่ผ่านบททดสอบให้ฝ่าฝืนคำสั่งอัลลอฮ์อดทนผ่านไม่กระทำให้ได้และเมื่อใดที่เราถูกบททดสอบอดทน และก็ผ่านมันไปอย่างสมบูรณ์อินนะวะอะดัลลอฮิฮักเพราะสัญญาอัลลอฮ์นั้นเป็นจริงอย่างแน่นอนพี่น้องครับประการที่สองวัสตัฆฟิรลิซัมบิก เราพยายามที่จะขออภัยโทษกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อความผิดของเราพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับถ้าเราสังเกตว่าหลังละหมาดก็ส่งเสริมให้เรากล่าวอิสติฆฟาร์3ครั้ง เมื่อเสร็จจากการอาบน้ำละหมาดก็ให้เรากล่าวว่าอัลลอฮุมะญะอัลนีมินัตตะวาบีนะวะญะอัลนีมินัลมุตะฏอฮิรีนเมื่อเสร็จจากการประชุมซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกะนัสตัฆฟิรุกะเป็นการขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและในระหว่างสองสุญูดพี่น้องครับเรานั่งเราก็กล่าวว่าร็อบบิลฟิรลีร็อบบิลฟิรลีแม้แต่เราออกจากห้องน้ำเราก็กล่าวว่ากุฟรอนะกะแต่สิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีรายงานว่าท่านหญิงไอชาได้เล่าว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นกานรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยุกฟิรุอัยยะกูละฟีรุกูอิฮิวะสุญูดิฮิ ซุบฮานะกัลลอฮุมมะร็อบบะนาวะบิฮัมดิกอัลลอฮุมมัฆฟิรลีพี่น้องครับท่านรอซูลนั้นท่านจะกล่าวเป็นอย่างมาก ในการกล่าวถ้อยคำว่าซุบฮานะกัลลอฮุมมะร็อบบะนาวะบิฮัมดิกะอัลลอฮุมมัฆฟิรลีในรุกัวและสุญูดของท่านพี่น้องครับท่านหญิงอาอิชาได้รายงานว่าหลังจากสุเราะห์นี้ประทานลงมานั่นก็คือสุเราะห์อันนัสรีอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอิซาจาอะนัศรุลลอฮิวัลฟัตฮ์วะรออัยตันนาสยัดคุลูนฟีดีนิลลาฮิอัฟวาจาฟะซับบิฮบิฮัมดิร็อบบิกะวัสตัฆฟิรอินนะฮูกานะตัวาบา ท่านนบีหลังจากสุเราะห์นี้ประทานไปที่เรียบร้อยท่านรอซูลก็มักจะกล่าวถ้อยคำนี้เป็นอย่างมากในเวลาที่ท่านรุกัวและสุญูดพี่น้องครับจากบทเรียนตรงนี้ทำให้เรารู้ว่าการขออภัยโทษนั้นเป็นสิ่งที่อาจจะเรียกได้ว่าทุกมิติทุกวิถีชีวิตที่เรามีโอกาสกล่าวถ้อยคำนี้เป็นการเน้นย้ำว่าเราในการดำเนินชีวิตอาจจะมีข้อผิดพลาดเราก็พยายามขออภัยโทษกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและประการสุดท้ายพี่น้องครับอัตตัสบีฮ์นั่นก็คือพยายามแซ่ซ้องสดุดีกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในท้ายของอายะห์ว่าวะซับบิฮ์บิฮัมดิร็อบบิกะบิลอาชีวัลอิบการและจงแซ่ซ้องสดุดีด้วยการสรรเสริญต่อองค์พระผู้เป็นบาลของท่านในช่วงเวลาเย็นและเวลาเช้า พี่น้องครับจะมีเวลาใดๆครับที่จะยิ่งใหญ่และพิเศษไปกว่าการละหมาดสองเวลานั่นคือเวลาอัศรและเวลาซุบฮีเป็นการยืนยันท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอันนบีมูซารอฎิยัลลอฮุอันฮุอันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมันศ็อลลาอัลบารดัยนิดะคอลันญันนะห์ผู้ใดได้ทำการละหมาดช่วงเวลาที่มีอากาศเย็นๆสองช่วงเวลานั่นหมายถึงอัศรแล้วก็เวลาซุบฮีดะคอลันญันนะห์ได้เข้าสวรรค์และอีกอายะห์และอีกหะดีษหนึ่งครับลันยะลิยันนารอะฮัดุนศ็อลลากับลาตุลุอิชชัมวะกับลากุรูบิฮายะนีอัลฟะจรวัลอัศร ท่านรอซูลบอกว่าไฟนรกไม่มีวันจะสัมผัส ไม่มีวันจะเผา คนหนึ่งคนใดที่เขาสามารถรักษาการละหมาด กับละตุลูอิชัมก่อนที่ดวงอาทิตย์จะขึ้นวะกับละกุรูบิฮาและก่อนที่ดวงอาทิตย์จะลับขอบฟ้าพี่น้องครับในช่วงเวลาฟะญัรจึงเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่เราตื่นมาตัสบีฮ์กับอัลลอฮ์โดยการกล่าวว่าอัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีอะฮยานาบะดะมาอามาตนาวะอิลัยฮินนุชูรทำการอาบน้ำละหมาดและทำการละหมาดฟะญัรและทำการตัสบีฮ์ซิกรุลลอฮ์ยาวไปจนกระทั่งพี่น้องครับถ้าเรามีความสามารถรอจนกระทั่งดวงอาทิตย์ขึ้นเรียบร้อยและทำการละหมาดสุนัตดุฮาถ้าเราสามารถทำได้พี่น้องครับเป็นช่วงเวลาที่ถูกเรียกร้องในอายะนี้เป็นอย่างมากว่าเป็นช่วงเวลาที่เราพยายามที่จะซิกรุลลอฮ์ตัสบีฮ์ถ้อยคำมากมายที่เราสามารถกล่าวได้ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาห์หลายถ้อยคำและโดยเฉพาะอย่างยิ่งคำที่เราเน้นย้ำในเวลาละหมาดลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮดะฮุลาชะรีกะละฮ์ละฮุลมุลกุวะละฮุลฮัมดุวะฮุอะลากุลลิชัยอินกอดีรและช่วงเวลาอัซัรพี่น้องครับเป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาที่ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะรักษาการละหมาดอัซัรและเรามีเวลาพอและโดยเฉพาะยิ่งพี่น้องครับก่อนที่ดวงอาทิตย์จะลับขอบฟ้าไปแล้วช่วงเวลาที่เราจะต้องพยายามรักษาบทอัซการในตอนเช้าและตอนเย็นซึ่งมีถ้อยคำมากมายที่เป็นการเรียกร้องเชิญชวนพวกเราว่าวันนี้มีเรื่องราวมากมายในสังคมที่มันเกิดขึ้นแต่เราในฐานะผู้ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรามีหนึ่งทางที่เราจะต้องไปและทางเดียวก็คือการเดินบนทางที่เป็นคำสั่งใช้ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและพยายามออกห่างจากสิ่งที่เป็นคำห้ามของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นเดียวกันวันนี้พี่น้องครับหน้าที่ของเราฟัสบิรอินนะวะดัลลอฮิฮักวัสตัฆฟิรลิซัมบิกวะซับบิฮบิฮัมดิร็อบบิกบิลอาชีวัลอิบการอดทนพี่น้องครับแท้จริงสัญญาอัลลอฮ์นั้นเป็นจริงอย่างแน่นอนและขอให้เราพยายามมันอิสติฆฟาร์กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผมเชื่อว่าพี่น้องทุกท่านคงจะรู้ถึงความประเสริฐและผลตอบแทนกับคนที่กล่าวอิสติฆฟาร์เป็นประจำอยู่แล้วแต่วันนี้เพื่อเป็นการตอกย้ำและเน้นย้ำพวกเราทุกคนว่าในทุกช่วงเวลาที่เรามีโอกาสถ้อยคำง่ายๆอัสตัฆฟิรุลลอฮ์วะอะตูบุอิลัยและการตัสบีฮ์กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในช่วงเวลาเช้าและเวลาเย็นหวังอย่างยิ่งพี่น้องครับถ้าเราสามารถรักษาการละหมาดซุบฮีให้เป็นรูปญะมาอะห์ได้ก็เป็นสิ่งที่ดีงามและถ้าเราสามารถที่จะทำได้อีกพี่น้องครับเมื่อเสร็จจากการละหมาดแล้วพยายามกล่าวอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์และพี่น้องครับฝากดุอาบทหนึ่งถ้าพี่น้องละหมาดตามลำพังของพี่น้องไม่เป็นญะมาอะห์เพราะการละหมาดญะมาอะห์พี่น้องก็จะต้องขับเคลื่อนตามการนำของอิหม่ามแต่ยามใดที่พี่น้องละหมาดของพี่น้องคนเดียวละหมาดซุนนะห์ละหมาดตะฮัจญุดละหมาดดุฮาพี่น้องสามารถกล่าวถ้อยคำนี้เป็นถ้อยคำที่นบีมักจะกล่าวเป็นประจำเป็นอย่างมากในการรุกัวและสุญูดซุบฮานะกัลลอฮุมมะร็อบบะนาวะบิฮัมดิกะอัลลอฮุมมัฆฟิรลี มหาบริสุทธิ์แด่อัลลอฮ์โอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ได้ทรงโปรดผู้เป็นพระเจ้าของเราการสรรเสริญเป็นของพระเจ้าก็คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาของพระองค์ท่านอัลลอฮุมมักฟิรลีโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดอภัยให้กับฉันด้วยเถิดพี่น้องครับวันนี้ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พวกเราทุกคนนั้นได้รอดพ้นและก็ปลอดภัยจากสิ่งที่เป็นความแตกต่างความแตกแยกความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นอย่างมากมายและพี่น้องถามว่าและความแตกแยกความขัดแย้งที่เกิดขึ้นอย่างมากมายเรามีทางแก้อย่างไรท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้บอกกับเราแล้วว่าอะลัยกุม บิซุนนะตี อะลัยกุมบิซุนนะตีวะซุนนะติลคุลฟาอิรรอชิดีนอัลมะฮดียีนอัดดูอะลัยฮาบินนาวาญิซพี่น้องครับให้เราพยายามกัดซุนนะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยกับฟันกรามและอินชาอัลลอฮ์พี่น้องครับเราจะเป็นบุคคลหนึ่งที่เดินไปกับญะมาอะห์อย่างรอดพ้นและปลอดภัยพี่น้องครับมีอีกหนึ่งอายะห์ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เตือนกับเราในฐานะที่เป็นผู้ศรัทธาในสำนวนคล้ายๆกันว่าฟัศบิรอินนะวะอดัลลอฮิฮักวะลายัสตัคลิฟันนะกัลลซีนะลายูกินูนเตือนท่านรอซูลและก็เตือนกับเราทุกคนว่าจงอดทนแท้จริงสัญญาของอัลลอฮ์นั้นเป็นจริงอย่างแน่นอนอย่าได้ให้บรรดาคนที่เขาไม่มั่นใจ อย่าได้ให้บรรดาคนที่เขาไม่มีความเชื่อมั่นมาทำให้เราหรือพวกท่านทั้งหลายนั้นหวั่นไหวและก็มีความกังวลถ้าวันนี้เรายืนหยัดอยู่บนศาสนาที่ถูกต้องแม้ว่าเราจะถูกอะไรมากมายแต่อินชาอัลลอฮ์เราจะรอดพ้นและก็ปลอดภัยวันนี้พี่น้องครับอย่าลืมครับสามความอดทนที่เราจะต้องมีให้ได้ถ้าเราผ่านมันในแต่ละเรื่องนั่นก็คืออดทนต่อการตออัตต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อเรารู้สึกท้อแท้กับการตออัตต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้นึกถึงท่านนบีอิบรอฮีมนึกถึงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยามใดที่เราถูกยั่วยวนในการฝ่าฝืนคำสั่งอัลลอฮ์นึกถึงตัวอย่างท่านนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามและเมื่อใดที่เรารู้สึกว่าชีวิตเราลำบากเหลือเกินชีวิตเรามันยากเหลือเกินให้นึกบุรุษท่านนี้ท่านนบีอายูบท่านเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆในการอดทนในการผ่านบทอดทนของท่านและบรรดานบีทั้งหลายเป็นตัวอย่างที่ดีกับเราฟัศบิรกะมาซอบรอุลุลอาซมีจงอดทนเช่นเดียวกับบรรดาอุลุลอาซมีท่านนบีนูฮ์อิบรอฮีมมูซาอีซาและซัยยิดอุลุลอาซมีหัวหน้าคือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแน่นอนครับบรรดาอุมมะห์แต่ละประชาชาติเขาก็เดินตามรอซูลของท่านแต่วันนี้เรามีแบบอย่างละกอดกานะละกุมฟีรอซูลิลลาฮิอุสวะตุนฮะซะนะห์เราไม่ต้องไปหาแบบอย่างจากใครทั้งสิ้นเรามีแบบอย่างที่งดงามที่สุดดีที่สุดและถูกคัดเลือกให้กับเรานั่นคือแบบอย่างที่มาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอะกูลูกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูวัลฆอฟูรุรเราะฮีม